สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ vlog จะพาไปไกลหน่อยนะคะ vlog นี้ซายจะพาทุกคนไปเที่ยวสิงคโปร์กันค่ะ จริงๆทริปนี้ที่ได้ไปสิงคโปร์ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน เป็นเพราะว่าเราจะไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift นะคะ Eras Tour ที่สิงคโปร์นะ ก็เลยได้ไปสิงคโปร์ ไม่งั้นถ้าไม่มีเทเลอร์วันนี้ซายก็คงไม่ได้ไปสิงคโปร์ เออ ไปอยู่กับเพื่อนๆนะคะ รอรอเพื่อน
ในการเดินทางครั้งนี้ซายเดินทางไปกับทัวร์นะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก ก็ตื่นเต้นอยู่นะคะ แต่พอไปกับทัวร์ก็สะดวกสบายดีค่ะ เพราะว่าทางทัวร์เขาจะทำการเตรียมตัวเครื่องบินที่พักเอกสารที่ใช้ในการเดินทางเข้าประเทศให้ แล้วก็ให้คำแนะนำเราได้ตลอดการเดินทางเลย ซึ่งถือว่าดีกับมือใหม่อย่างเรามากๆนะคะ เพราะการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกเนี่ย มันก็อาจจะมีเกรงๆบ้างอะเนาะ ขึ้นเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบินชางงีสิงคโปร์ก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงสิงคโปร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านเข้าตมแล้วไปรับกระเป๋าก่อนที่จะขึ้นบัสที่ทางทัวร์จัดไว้ให้นะคะ แล้วก็จะไปทานอาหารมื้อแรกที่สิงคโปร์กันค่ะ แต่มาถึงฝนก็ตกเลยนะ เรียกได้ว่าต้อนรับกันแบบชุ่มฉ่ำเลย นี่คือวิวระหว่างทางที่เรากำลังจะไปทานโซฟาบักกุเตกันนะคะ เพราะตัวสนามบินนี่เขาอยู่ห่างจากในเมืองประมาณแบบ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลนะคะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณนึง และแล้วก็มาถึงที่ร้านโซฟาบักกุเตนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ได้รับมิชลินไกด์เลยนะ ใครที่มาถึงสิงคโปร์แล้วอ่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ บักกุเตต้นตำรับจากสิงคโปร์นะคะ
อะไรฮะ อะไรไหม มาแล้วเช็คอินเมอร์ไล อ้อ
หลังจากทานอาหารกันเสร็จนะคะ เราก็มาเช็คอินกันต่อที่เมอร์ไลออนปาร์คค่ะ พอได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วก็แอบรู้สึกว่าเมอร์ไลออนมันตัวเล็กกว่าที่คิดแฮะ
การ์เด้นบายซีค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่ง iconic landmark ที่สิงคโปร์นะคะ ตอนแรกซายกะว่าจะไม่เข้าไปชมโดมข้างในแหละ แต่พอคิดว่าไหนๆก็มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยวก็เลยลองเข้าไปดูกันสักหน่อยดีกว่านะคะ เพราะที่นี่คือสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่ที่มีโดมกระจกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วย พอได้เข้ามาชมข้างในก็ว้าว อลังการมาก ตอนแรกไม่คิดว่า จะเข้านะคะ เพราะคิดว่าไปดูสวนนงนุชบ้านเราก็ได้ แต่พอมาเห็นกับตาที่สวนนงนุชนะคะ คือธรรมดาไปเลย เรียกได้ว่าที่นี่เขาทำถึงมากนะคะทุกคน
ทุกคนคะต้นไม้ดอกไม้ในโดมสวยมาก โอเค ตอนแรกอะไม่คิดว่าจะเข้า แต่พอได้เข้ามาแล้วแบบฟินมาก เพราะว่าเป็นคนชอบดอกไม้ต้นไม้ น่ารักมาก สวยมาก สวยทุกมุมเลย เฮ้ยสวยมาก สวยมากค่ะทุกคน ตายได้เลย เพราะว่าสวยมาก แต่คนเยอะ แต่ก็ได้รูปอยู่ สวยสวยสวย
ซายกับเพื่อนๆเดินเล่นกันอยู่ที่โดมนี้พักใหญ่เลยนะคะ ที่นี่เขาจะมีสองโดมนะ โดยที่อีกโดมหนึ่งเนี่ยเขาจะมีน้ำตกที่สวยและก็สูงมากๆ ให้อารมณ์แบบยูโทเปียเลยอะ ซึ่งอากาศภายในทั้งสองโดมนะคะ เย็นสบายแล้วก็สดชื่นมากๆ
คนเยอะมากนะคะ
ซายเลยชอบมากนะคะ เพราะอากาศที่สิงคโปร์ด้านนอกอ่ะ ค่อนข้างที่จะแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวมีฝน คือต้องปรับตัวตามให้ทันเลย พอเข้ามาเที่ยวโดมข้างในมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบสบาย แล้วก็ happy กับต้นไม้มากๆค่ะ
ทุกคนข้างบน อ่าเขาเรียกอะไรนะคาวคาววอล์กสวยมาก สวยมากจริงค่ะ ข้างหลังเป็นวิวนะคะ สิงคโปร์
ซายกับเพื่อนๆอยู่ที่ Garden by the Bay ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆจนถึงค่ำเลยนะคะ จนเขามีแสดงไฟจาก Super Tree แต่แอบเสียดายนิดนึง เราเดินเล่นกันในโดมนานไปหน่อยนะคะ เลยไม่ได้ขึ้นไปดูวิวบน Super Tree พอเดินเล่นในโดมเสร็จก็หาอะไรทานแล้วก็รอดูการแสดงไฟค่ะ สวยงามอลังการมากนะคะ เดี๋ยวจบจาก Super Tree แล้วเราจะเข้าที่พักกันค่ะ
มาเดินเล่นที่อ่าซูเปอร์จะเป็น feel แบบซูเปอร์แบบท้องถิ่นของที่สิงคโปร์นะคะ เขาบอกว่าอ่าที่เนี่ยราคาจะถูกกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ก็ก็ดูถูกกว่า เพราะว่าตอนเมื่อเมื่อกลางวันลองเข้าเซเว่นแล้วราคาขนมอะไรอ่ะ ก็แพงเลย แพงเลยหรือเปล่ามันให้ก็พอๆกันนะ
หกบาท
วันนี้เดินเล่นค่ะ
ที่นี่ หนึ่งจุดหกห้า ที่เป็นเงินไทยก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาท
จริงเหรอ ก็พอๆกับที่ไทย
ที่ไทยยี่สิบห้า
ก็พอๆ ตอนนี้เดินมาหาของกินนะคะทุกคน ก็คือเหมือนกับว่าวันนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลเลย ก็เลยจะแบบมาเดินหาแบบ ของกินหวานๆ สักหน่อย ก่อนนอน มื้อดึกวันนี้นะคะ นี่ไอที แต่แบบไม่รู้เขาปิดร้านหรือยัง เป็นร้านของ
ช่วงที่รถกำลังเข้าไปส่งเราเข้าที่พักนะคะ พอดีเห็นว่าตรงหัวมุมซอยก่อนถึงโรงแรมเรามีสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ food court พอดี ก็เลยออกมาเดินเล่นกันนะคะ หาของกินกรุบกริบก่อนนอน
เราสั่ง เอ่อชาไข่มุกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอออเดอร์สักครู่ นี่ได้มาแล้ว
แบบวันทั้งวัน อืมเฮียนี้
หน้าตาดูดีมาก packaging ดูดีมาก เดี๋ยวเราลองชิมดูเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อันนี้เหมือนมะพร้าวบูด
เมืองไทยดีที่สุดครับ
มันมะพร้าวบูดอ่ะ
มะมะพร้าวบูด <laughs> หนูขอชิมได้ไหม
มันไม่เข้ากัน
น่าจะเป็นให้บุกปลาชูก้า แต่ทำให้แบบไม่เข้ากับมะพร้าว ได้ลองนะคะ ร้านแรกรู้สึกว่าแบบ ยังไม่เลิฟนะ
แต่ก็ชื่นใจเขาได้กินมะพร้าว
อืม ที่ไทยที่ไทยน่าจะกินหวานมาก เพราะว่าที่เนี่ยหวานห้าสิบคือแบบเหมือนไม่หวานเลย <laughs> นะ
หลังจากที่เราเดินเล่นแถมได้ของกินกันแล้วนะคะ ก็เข้าห้องพักแยกย้ายนอนเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันที่สองแล้วนะคะซายก็เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะลงไปทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็วันนี้ เอ่อโปรแกรมทัวร์ของซายที่มานะคะเขา free day ซึ่งซายมีโปรแกรมที่ให้ตัวเองจะไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift นะคะ ก็จะอาจจะเตรียมตัวออกไปในช่วงบ่ายแต่ช่วงเช้าซายจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ plan ไว้ว่าเออวันนี้เราจะไปแบบว่าไปชิลๆเดินดูเมืองอ่าหาอะไรอร่อยๆทานกันนะคะ ก็หวังว่าวันนี้น่าจะน่าสนุกนะ แต่ตื่นเช้ามาฝนก็คือตกเลย ไปดู ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะทุกคน เออ แต่ก็ไม่เป็นไรบรรยากาศก็ชิลๆแบบดูโรแมนติกไปอีกแบบนึง โอเคค่ะทุกคนนะคอยติดตามเจนนี่ของวันนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวทานข้าวเช้ากันเสร็จแล้วเราจะแวะไปชิม kaya toast นะคะ จะเป็น toast ที่คนสิงคโปร์ทานกันตอนเช้า พอดีใกล้ๆโรงแรมมีร้าน kaya toast ที่มีชื่ออยู่พอดีเลย เดี๋ยวเราก็จะแวะชิมกันสักหน่อยนะคะ
มาชิม kaya toast ค่ะ
Feel เขาน่าจะเหมือนน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋บ้านเรานะ ไว้รองท้องกินตอนเช้าๆอะไรเงี้ย เป็นขนมปังปิ้ง ซึ่งข้างในมีสังขยาแล้วก็เนยนะ แต่ทุกคนชิมไข่ก่อนเลยค่ะ งงมาก ทำไมไม่ชิมขนมปัง ซึ่งรสชาติขนมปังนะคะ เขาก็จะออกหวานๆ เค็มๆ มันๆ แล้วก็อร่อยดีนะคะ กินกับเครื่องดื่มที่ให้มาในเซ็ตจะเป็นชานมค่ะ เลือกร้อนหรือเย็นก็ได้เลย
อืมแกงเดินทางตอนนี้เรากำลังจะไปร้านเอ่อ Apartment Coffee นะคะ
ฝนตกก็ใช่
นิดนึงค่ะ ปล่อยๆ บรรยากาศก็ฝนปรอยๆนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าตอนแรกฉันแบบว่านั่งรถเมล์ลงผิดป้ายไม่จ่ายตังค์ด้วย
plan ไว้ว่าจะไปลอง coffee shop ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่ง research มาว่าที่สิงคโปร์ร้านนี้หลายๆคนเขาแนะนำให้มานะคะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลจากที่พักมากด้วยนั่งบัสแล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยค่ะ ถือว่าได้เดินชมเมืองไปในตัวนะคะ แต่พอไปถึงแล้วค่ะทุกคน
คนคะมาถึงหน้าร้านแหละแต่คิวเยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะมาก
คิวเยอะมากเลย แบบเหมือนเขามีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ของปิเกิลอะไรเงี้ยมา X กับที่ร้านด้วย ก็เลยแบบคนเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้กินแต่ว่ามาชะโงกดูหน้าร้านก็พอใจแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอื่นแล้วก็ไปกันต่อ ไม่งั้นแผนเราจะยาวเกิน โอเค bye
สรุปมาตั้งไก่ได้กินมี่สวยนะคะ <laughs> แต่ถูกแล้วก็อร่อยนะว่าไม่ได้ จากนั้นเราเดินมาต่อกันที่ Fort Canning ตรง Tree Tunnel ที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่เขาชอบมาถ่ายภาพกันนะคะ แต่ด้วยความที่ลืมนอกจากว่าจะเป็นมุมถ่ายภาพมหาชนแล้ว วันนี้ยังเป็นวันอาทิตย์นะคะ คือคนเยอะมากๆ ก็เลยตัดสินใจว่าจะรีบไปต่อกันดีกว่า เพราะไฮไลท์ที่ตั้งใจจะไปวันนี้คือน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะคะ
แต่ถือว่าฉันมาแล้ว นี่ให้ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะคะ เป็นน้ำพุที่เขาบอกว่าตรงจุดนี้เขามีพลังงานดีๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบว่า เออ ไปรับพลังงานแล้วก็ขอพรอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าบ้านเมือง สะอาดสะอ้าน
จริงๆ เรานั่งรถเมล์ออกมาจาก Fort Canning นะคะ แล้วก็ลงที่ป้าย Suntec City แล้วเดินต่อมาอีกนิดหน่อยก็จะเจอกับน้ำพุที่มีขนาดใหญ่มากๆ ใหญ่มากจริงๆนะคะ หลังจากที่ได้รับพลังงานขอพรเสร็จนะคะ ซายจะแยกย้ายกับเพื่อนๆ แวะไปที่ National Stadium นะคะ เพื่อรับ box set วี ไอ พี ค่ะ
The one that entrance on the M R T, the one nearest to us is entrance A.
เดี๋ยว กลับมาอีกรอบนะคะ เพราะว่าต้องไปแต่ง ตัวก่อน เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมา
Entrance B is the
หลังจากรับ box set เสร็จนะคะซายก็กลับไปแต่งตัวที่ห้องลงสถานีผิดขึ้นสถานีถูกนะคะ กว่าจะถึงห้องแต่งตัวนะ ก็นานพอสมควร และนี่ก็มากับรุ่นน้องที่มหาลัยนะคะ บังเอิญเรามาเจอกันที่ทริปทัวร์พอดีนะคะ เลยมาดูคอนเสิร์ตด้วยกัน พอเข้ามาในด้านใน stadium แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ สิบ ปีที่รอคอยเราจะได้เจอเทเลอร์ สวิฟต์แล้วค่ะ ระหว่างรอ Taylor Swift ขึ้นนะคะ เราได้ดูโชว์เปิดจากซาบีน่าด้วยนะ ก็ติดตามซาบีน่ามาตั้งแต่ซาบีน่า cover เพลงของแม่เทนะคะ จนตอนนี้ซาบีน่าแบบว่าเฉิดฉายอยู่เหมือนกันนะ เพลงเขาติดหูอยู่หลายเพลงเหมือนกันนะ ซึ่งที่ซายเลือกมาดู Taylor Swift ที่สิงคโปร์นะคะ นั่นเป็นเพราะว่า Taylor มาทัวร์เอเชียแค่ สอง ประเทศนะ ก็คือที่สิงคโปร์แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ และที่ญี่ปุ่นไม่มีซาบีน่ามาเล่นเปิด นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราบินมาดู <laughs> Taylor Swift ถึงสิงคโปร์นะคะ แทนที่จะไปดูที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยม่วนจอยเท่าที่อื่นๆด้วยในการดูคอนเสิร์ตนะคะ ช็อตนี้คือตื่นเต้นมาก นาฬิกาขึ้นนับถอยหลังแล้ว สิบ ปีที่รอคอยจริงๆค่ะทุกคนที่เราจะได้ดู Taylor Swift เขาเป็นศิลปินโปรดในดวงใจเราเลยนะ แล้วเรารอตั้งแต่คอน Red ที่จะมาจัดที่ไทยแต่ก็ไม่ได้จัด จนวันนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะคะ Taylor Swift
We love you so much. Will you give us one more song?
คอนเสิร์ตจบแล้วแต่ความรู้สึกยังไม่จบเลย มันคือมันดีมาก มันสนุกมาก มัน fulfill มาก สิ่งนี้ที่เรารอคอยมา สิบ ปีนะคะ ย้ำว่ารอคอยจริงๆ ส่วนพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่สิงคโปร์กัน ก่อนที่เราจะเดินทางกลับประเทศไทย สวัสดีเช้าวันที่ สาม จากสิงคโปร์นะคะ วันนี้แวะมาที่ฮาจิเลนนะคะ ซึ่งมาวันจันทร์น่ะไม่ค่อยจะมีอะไรเลย <laughs> แล้วก็ไปต่อกันที่ย่านไชน่าทาวน์นะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปสนามบินเพื่อกลับประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงสนามบินเช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปหาอะไรรองท้องกัน ก่อนที่จะแวะไปถ่ายรูปกับน้ำตกเจออนนะคะก่อนกลับกัน
โอเค มื้อสุดท้ายก่อนบายสิงคโปร์นะคะ
เป็นไฟเขาใหญ่ดีเนาะ
ไม่ใช่เป็นไฟน่ากินมาก
ก่อนกลับเรายังมีเวลานะคะ ก็แวะถ่ายรูปที่น้ำตกเจอนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ต้องมาถ่ายรูป มันต้องมาถ่ายรูปอะเรามาครั้งหนึ่งแล้วอะ <laughs> ต่อให้คนจะเยอะนะคะ ซึ่งทริปนี้ที่มาสิงคโปร์ซายรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออสิงคโปร์มาก็งั้นๆไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าช่วงที่ซายมาคือซายมาเพื่อมาดูคอนเสิร์ตแล้วทุกอย่างเป็น Taylor Swift Fever คือเปิดเพลง Taylor Swift หมดเลยนะคะ ไปเดินไปที่ไหนก็เปิดเพลง Taylor Swift คือมันทำให้ซายรู้สึกว่า happy มีความสุขมาก และอีกเรื่องที่ชอบเลยก็คือเรื่องการคมนาคมนะคะ เดินทางสะดวกง่ายมาก การไปแบบ stadium โอ้โหแบบไม่ลำบากเลยอะดีมากๆนะคะ ก็เลยเป็นทริปที่แบบประทับใจมากๆ ส่วนเรื่องอาหารการกินค่าครองชีพก็พอรับได้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้มันก็เลยโอเคแหละ แล้วคราวหน้าซายจะไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรอีกก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Sissy SINE ไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย